พระครูสุภาจารนิวิฐ หรือพระครูหนิด เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม พร้อมคณะสงฆ์อำเภอจักราช จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนครั้งที่ 35 ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 ที่วัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พระครูสุภาจารนิวิฐ หรือพระครูหนิด เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม พร้อมคณะสงฆ์อำเภอจักราช จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนครั้งที่ 35 ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงพระเจริญพระชนมายุ 69 พรรษา และถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา โดยคณะสงฆ์อำเภอจักราช ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา พุทธสมาคมอำเภอจักราช วัฒนธรรมอำเภอจักราช และองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขค่ะ ในวันที่ 15 เมษายน 2567 เวลา 12 นาฬิกา พระครูสุภาจารนิวิฐ หรือพระครูหนิด เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีนายชัยยะ หรือนายกกุ้งทองกระโทก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีปลงผมนาคพระและนาคเณร ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนครั้งที่ 35 ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมด้วยข้าราชการ นักการเมือง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน บิดามารดา ญาติพี่น้อง ผู้ปกครอง ของนาคพระและนาคเณร ต่างเดินทางเข้าร่วมพิธีปลงผมนาคพระและนาคเณรอย่างอบอุ่นค่ะ ต่อมาช่วงเวลา 19 นาฬิกานะคะ นายสมโภช ทนกระโทก มัคคนายกและกรรมการวัดโคกสุภาราม มาเป็นเจ้าพิธีหมอขวัญทำพิธีเรียกขวัญนาคพระและนาคเณร โดยมีบิดามารดา ญาติพี่น้องผู้ปกครองของนาคพระและนาคเณร เดินทางเข้าร่วมพิธี ในการทำพิธีเรียกขวัญนาคสร้างความซาบซึ้งถึงพระคุณบิดามารดา ค่าน้ำนมของแม่ผู้ให้กำเนิด ให้กับผู้เข้าร่วมพิธีเรียกขวัญนาค ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนครั้งที่ 35 ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านนายก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะมีบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนนายกรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึก ดีใจมากครับที่เห็นโครงการสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งหลวงพ่อพระครูสุภาจารนิวิฐ เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าวาดวัดโคกสุภารามนี่เล็งเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา ได้มีโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเป็นประจำทุกปีครับและพี่น้องประชาชนชาวตำบลศรีสุขและอำเภอจักราชและบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ให้การสนับสนุนโดยในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนของวัดโคกสุภารามฉะนั้นผมในนามของคณะกรรมการวัดโคกสุภารามต้องขอกราบขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนชาวตำบลศรีสุขนะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนของพี่น้องประชาชนในตำบลศรีสุขครับ
จากนั้นในวันที่ 16 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา พระครูสุภาจารนิวิฐหรือพระครูหนิด เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเป็นพระอุปัชฌาย์ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนครั้งที่ 35 ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์นายอำเภอจักราช เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและเป็นประธานเปิดโครงการ ซึ่งมีนายชัยยะหรือนายกอุ้งทองกระโทก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านทุกพระองค์ที่มีต่อประชาชนชาวไทยนอกจากนี้นะคะนักเรียนลูกหลานที่ได้เข้าบรรพชายังจะได้ศึกษาหลักธรรมตามคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายวิสูตรเจริญสรรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนายพงศธรอุปถัมภ์ นายกพุทธสมาคมอำเภอจักราช คณะผู้บริหาร ข้าราชการ ลูกจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลสีสุข ผู้นำชุมชน พ่อค้าประชาชน บิดามารดา ญาติพี่น้อง ผู้ปกครอง ของนาคพระและนาคเณร เดินทางเข้ามาร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนครั้งที่ 35 ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในครั้งนี้ด้วยค่ะ ต่อมาในเวลา 13 นาฬิกา พระครูสุภาจารนิวิฐ หรือพระครูหนิด เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ในพิธีอุปสมบทพระ 9 รูป ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนครั้งที่ 35 ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สร้างความชุ่มชื่นใจ รับปีใหม่ไทยช่วงเทศกาลสงกรานต์กับผู้เข้าร่วมพิธี และผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีผู้เข้าอุปสมบท 9 รูป บรรพชาสามเณร 33 รูป และผู้ถือบวชศีลจาริณีกว่า 30 คนอีกด้วยค่ะ
การให้การสมบทเป็นพระภิกษุของพวกเธอทั้งหลาย ได้สำเร็จเรียบร้อยลงแล้ว พวกเธอทั้งหลายได้เป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ตามโครงการอุปัชฌาย์สมบทหมู่ภาคฤดูร้อนของคณะสงฆ์อำเภอจักราชในปีนี้ ซึ่งถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และเฉลิมพระเกียรติ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งในการนี้ก็เป็นโครงการของคณะสงฆ์อำเภอจักราชครั้งที่ 35 ประจำปี 2567 พวกเธอทั้งหลายเป็นพระภิกษุ 9 รูป ถือว่าการบวชในครั้งนี้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เมื่อพระชนมายุ 69 พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนมายุ 72 พรรษา ก็ถือว่าเราได้บวชในการนี้ไม่ใช่เฉพาะแต่การเป็นศาสนทายาทเท่านั้น ยังได้เป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย แล้วก็เป็นการทดแทนบุญคุณมารดาบิดาของเราด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ